การสำรวจข้อมูลสถานภาพการรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศ และการเข้าใจดิจิทัลของประเทศไทย พศ 2568 การรู้เท่าทันสื่อและสารสนเทศ หรือเรียกย่อๆว่า MIL คือความสามารถในการระบุข้อมูล และสารสนเทศที่ต้องการได้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งสามารถกำหนดวิธีการและเครื่องมือเพื่อค้นหา และเข้าถึงข้อมูลดังกล่าวได้ การเข้าใจดิจิทัล หรือเรียกย่อๆว่า DL คือความเข้าใจในอันตราย และผลกระทบด้านสุขภาพในแง่มุมต่างๆ จากการใช้อินเทอร์เน็ตและสื่อดิจิทัล ประชาชนในประเทศไทยมีคะแนนการรู้เท่าทันสื่อ 74.8 คะแนน และคะแนนการเข้าใจดิจิทัล 76 คะแนน ประชาชนในจังหวัดนครราชสีมา 1. การรู้เท่าทันสื่อ MIL 72.7 คะแนน จัดอยู่ในระดับดี เป็นลำดับที่ 16 ของภาค อยู่ในลำดับ 63 ของประเทศ โดยสมรรถนะย่อยที่มีความโดดเด่น คือการนิยาม มีคะแนนเฉลี่ย 89.2 คะแนน ส่วนสมรรถนะย่อยที่ควรส่งเสริมและพัฒนา คือ การมีส่วนร่วม มีคะแนนเฉลี่ย 57.3 คะแนน ซึ่งจัดอยู่ในระดับพื้นฐาน 2. การเข้าใจดิจิทัล DL 73.6 คะแนน จัดอยู่ในระดับดี เป็นลำดับที่ 17 ของภาค ลำดับ 66 ของประเทศ โดยสมรรถนะที่มีความโดดเด่น คือสุขภาพดียุคดิจิทัล มีคะแนนเฉลี่ย 79.7 คะแนน ส่วนสมรรถนะที่ควรส่งเสริมและพัฒนา คือการสื่อสารยุคดิจิทัล มีคะแนนเฉลี่ย 67.3 คะแนน ซึ่งจัดอยู่ในระดับพื้นฐาน
จากการสำรวจพบว่าเพศหญิงมีการรู้เท่าทันสื่อและการเข้าใจดิจิทัลมากกว่าเพศชาย ทั้งนี้กลุ่ม Gen Y อายุ 28-43 ปี มีคะแนนการรู้เท่าทันสื่อมากที่สุด และกลุ่ม Gen X อายุ 44-59 ปี มีคะแนนความเข้าใจดิจิทัลมากที่สุด สำหรับประชาชนที่มีรายได้สูง หรือระดับอุดมศึกษา จะสามารถระบุข้อมูลและสารสนเทศได้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งสามารถกำหนดวิธีการและเครื่องมือเพื่อค้นหาและเข้าถึงข้อมูล เข้าใจอันตรายและผลกระทบด้านสุขภาพ จากการใช้อินเทอร์เน็ตและสื่อดิจิทัลมากกว่ากลุ่มรายได้อื่น หรือระดับการศึกษาอื่น
การสำรวจพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเด็กและเยาวชนไทย พศ 2568 จังหวัดนครราชสีมา คะแนนพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเด็กและเยาวชนไทย คือ 4.15 อยู่ลำดับที่ 8 ของจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบของปปช.ภาค 3 และลำดับที่ 54 ของประเทศ ทั้งนี้ ภาพรวมจังหวัดนครราชสีมา มีคะแนนความพึงพอใจในระดับมากที่สุด และระดับมากรวมกันคือร้อยละ 90 ซึ่งเด็กและเยาวชนไทย มีคะแนนการกระทำและการพูดที่แสดงถึงการแยกแยะประโยชน์ส่วนบุคคล กับประโยชน์ส่วนรวม มีคะแนนเฉลี่ยสูงที่สุด คือ 4.30 คะแนน การสำรวจวัฒนธรรมค่านิยมสุจริต มีทัศนคติ และพฤติกรรมในการต่อต้านการทุจริต และประพฤติมิชอบของประชาชน พศ 2568 จังหวัดนครราชสีมา คะแนนวัฒนธรรมค่านิยมสุจริต มีทัศนคติ และพฤติกรรมในการต่อต้านการทุจริต และประพฤติมิชอบของประชาชน คือ 3.98 อยู่ลำดับที่ 7 ของจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบของปปช.ภาค 3 และลำดับที่ 54 ของประเทศ ทั้งนี้ ภาพรวมจังหวัดนครราชสีมา มีคะแนนความพึงพอใจในระดับมากที่สุด และระดับมากรวมกันคือร้อยละ 89.7 ซึ่งพฤติกรรมของประชาชน มีคะแนนด้านวัฒนธรรมค่านิยมสุจริต มีคะแนนเฉลี่ยสูงที่สุดคือ 4.08 คะแนน เนื่องมาจากประชาชนส่วนใหญ่ไม่เคยผ่านการอบรมตามหลักสูตรต้านทุจริต และไม่เคยร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับการป้องกันและต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบ ดังนั้นจึงควรมีการรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชน ตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริต โดยเปิดโอกาสให้เข้ามาเป็นสมาชิกเครือข่ายต่อต้านการทุจริต นอกจากนี้ควรเพิ่มช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับกิจกรรมการเฝ้าระวัง ป้องกัน และแจ้งเบาะแสการทุจริต เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูล และมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการดำเนินงานภาครัฐ อย่างโปร่งใส และมีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น สรุปผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการภายใต้นโยบายและแผนระดับจังหวัดนครราชสีมา ว่าด้วยการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 คะแนนความคิดเห็นของประชาชนในการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการภายใต้นโยบายและแผนระดับชาติ ว่าด้วยการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณคือ 3.77 อยู่ลำดับที่ 2 ของจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบของปปส.ภาค 3 และลำดับที่ 8 ของประเทศ ทั้งนี้ ภาพรวมจังหวัดนครราชสีมา มีคะแนนความพึงพอใจในระดับมากที่สุด และระดับมากรวมกันคือร้อยละ 65 โดยประชาชนให้คะแนนความเชื่อมั่น ต่อนโยบายรัฐบาลในการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด คะแนนเฉลี่ย 3.70 คะแนน ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จากสถานการณ์ปัญหายาเสพติด คะแนนเฉลี่ย 3.76 คะแนน และประชาชนส่วนใหญ่ เสนอแนะแนวทางการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดโดย ให้มีแนวทางการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง
โครงการตามภารกิจของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แนวปฏิบัติการจัดตั้ง ขอย้าย ยกเลิก ศูนย์ดิจิทัลชุมชน
สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้ดำเนินการจัดทำโครงการจัดตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชน โดยจัดตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชนกระจายทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น 2,222 แห่ง เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลของประชาชนในระดับชุมชน สำหรับจังหวัดนครราชสีมา มีการจัดตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชนแล้ว 52 แห่ง และอยู่ระหว่างการจัดตั้งเพิ่มเติมอีก 14 แห่ง ให้ครอบคลุมครบทุกอำเภอ ซึ่งมีส่วนช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เป็นเครื่องมือในการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา การประกอบอาชีพ และการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ด้วยเหตุนี้ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงให้ความสำคัญกับการจัดตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชนในทุกจังหวัด โดยมุ่งเน้นพื้นที่ห่างไกล เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี และบริการดิจิทัลภาครัฐ ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และช่วยลดความเหลื่อมล้ำระหว่างสังคมเมืองและชนบท ทั้งนี้ เนื่องจากบริบทพื้นที่และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ศูนย์ดิจิทัลชุมชนบางแห่ง อาจประสบปัญหาจากภัยพิบัติ เช่น อุทกภัย วาตภัย และอัคคีภัย รวมถึงข้อจำกัดด้านความพร้อมของหน่วยงาน และสภาพอาคารสถานที่ที่ชำรุดทรุดโทรม ซึ่งอาจส่งผลต่อความปลอดภัยและการบริการ จึงมีความจำเป็นต้องพิจารณาย้ายสถานที่ตั้ง เพื่อให้สามารถบริการได้อย่างต่อเนื่อง
แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดตั้ง การย้ายสถานที่ และการยกเลิกศูนย์ดิจิทัลชุมชน โดยมีขั้นตอนดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. หน่วยงานแจ้งความประสงค์ พร้อมยื่นเอกสารที่เกี่ยวข้อง 2. คณะกรรมการตรวจรับพิจารณาให้ความเห็นตามคำขอจัดตั้ง ขอย้ายศูนย์ การขอยกเลิกศูนย์ กรณีเอกสารประกอบการพิจารณาไม่ครบถ้วน คณะกรรมการตรวจรับจำเป็นต้องได้รับเอกสารประกอบการพิจารณาครบถ้วนก่อน 4. คณะกรรมการตรวจรับมอบหมายบริษัทคู่สัญญาดำเนินการตามมติคณะกรรมการตรวจรับ
5. คณะกรรมการตรวจรับมีหนังสือแจ้งมติคณะกรรมการตรวจรับ ให้หน่วยงานที่จัดตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชนทราบ 6. เมื่อได้รับทราบมติจากคณะกรรมการตรวจรับ บริษัทคู่สัญญาดำเนินการประเมินความพร้อมของพื้นที่ พร้อมจัดทำแผนดำเนินงาน 7. บริษัทคู่สัญญานำเสนอแผนการดำเนินงานต่อคณะกรรมการตรวจรับ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนเริ่มดำเนินงาน 8. บริษัทคู่สัญญาดำเนินการตามแผนที่นำเสนอ และรายงานผลการดำเนินงาน พร้อมหลักฐานรูปถ่าย before after ต่อคณะกรรมการตรวจรับเพื่อทราบ
Defense Platform เป็นการบูรณาการการทำงานของผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด ทั้งกลุ่มผู้ให้บริการโทรคมนาคม กสทช ผู้บังคับใช้กฎหมาย อาทิตำรวจ และกระทรวงดี เพื่อสอดรับกับนโยบายภาครัฐ ที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการแจ้งเตือนประชาชน และช่วยในการคัดกรองสายเรียกเข้าของคนร้าย รวมถึงช่วยยืนยันเบอร์โทรจากหน่วยงานสำคัญ เช่น ตำรวจ หรือสถาบันการเงิน จุดเด่นของ Defense Platform Defense Platform มีจุดเด่นคือ เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลของตำรวจ ปปง กระทรวงดี และผู้ประกอบการโทรคมนาคม เพื่อให้ได้ข้อมูลหมายเลขที่เป็นปัจจุบันมากที่สุด ทำให้ประชาชนทราบข้อมูลของหมายเลขต้องสงสัย และระดับความเสี่ยงของหมายเลขโทรศัพท์ก่อนรับสาย สามารถตรวจหาความผิดปกติของลิงก์ที่แนบมากับ SMS ได้ นอกจากนี้ยังมีระบบการแจ้งความออนไลน์ และการอายัดบัญชีคนร้าย ผ่านโทรสายด่วน AOC 1441 เพื่อส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบเรียลไทม์
หลักการทำงานของ Defense Platform Defense Platform ใช้หลักการแบ่งหมายเลขโทรศัพท์และ SMS ออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่ 1. กลุ่มมิจฉาชีพ เป็นหมายเลขโทรศัพท์จากคนร้ายที่ได้รับการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยแอปจะแนะนำให้ผู้ใช้งานบล็อก หรือปิดกั้นหมายเลขนั้น 2. กลุ่มระวังหรือต้องสงสัย อาทิการติดต่อจากอินเทอร์เน็ต การติดต่อจากต่างประเทศ หรือหมายเลขที่ประชาชนทั่วไปแจ้งว่าเป็นเบอร์ต้องสงสัย โดยแอปจะแจ้งเตือนให้ผู้ใช้ได้รู้ถึงระดับความเสี่ยงของสายโทรศัพท์เข้า หรือ SMS ดังกล่าว 3. กลุ่มชื่อลงทะเบียน เป็นหน่วยงานที่ลงทะเบียนถูกต้อง หมายเลขของหน่วยงานรัฐ รวมถึงหมายเลขสถาบันการเงิน หน่วยบริการขนส่ง บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทประกันภัย เป็นต้น
สามารถดาวน์โหลด Defense Platform ฟรีได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android